กันนะครับ เขาถามว่า สอบถามครับ งบการเงินของบริษัทเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือเปล่า เพราะอันนี้พูดถึงหุ้นตัวหนึ่งนะไม่ออกชื่อแล้วกัน บอกว่ามีข่าวตกแต่งบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อืม โอเค <coughs> นะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็แน่นอนว่า เอ่อ จริงๆแล้วนะครับ ต้อง ต้อง ต้องบอกแบบนี้ว่า พี่เชื่อว่าข้อมูลทุกอย่างในโลกนี้นะครับ มันก็พูดยากอะว่ามันจะเป็นจริงทั้งหมด
ครับ
นะ <coughs> มันจะต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ต้องบอกแบบนี้ ถ้าเราเนี่ยครับจะไม่เชื่ออะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ เราก็คงใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างยากอะใช่ไหมครับ <coughs> ทีนี้สิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาพยายามช่วยเหลือนักลงทุนเต็มที่อยู่แล้ว
<chuckles>
ก็คือการที่จริงๆแล้วเนี่ยในงบการเงินนะครับ ทุกๆงบนะครับ จะต้องมีเขาเรียกว่าผู้สอบบัญชีนะ ผู้สอบบัญชีนะครับ เขาต้องมีมาตรการอยู่แล้วระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ ว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยหนึ่งเขาต้องคอยตรวจสอบบัญชีให้กับเรานะตรวจสอบบัญชีของบลจเนี่ยนะครับ ตรวจสอบเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยต้องเอาอาชีพของเขาเนี่ยนะเอาอาชีพของเขาเนี่ย <coughs> เป็นตัวการันตีนะเบิร์ต
อืม
ต้องเอาอาชีพเขาเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าใครจะรู้ว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาต้องมี license นะ ต้องมีใบอนุญาตนะครับ แล้วก็ใบอนุญาตเนี่ยถ้าเขาถ้าทุจริตว่าง่ายก็โดนยึดใบอนุญาตตลอดชีวิตอะว่าง่ายๆติดคุกด้วยว่างั้นเถอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> เขากำลังเดิมพันด้วยด้วยด้วยเขาเรียกไงด้วยอาชีพของเขาที่เหลือในอนาคตอะนะครับ <coughs> ก็แต่คำถามอย่างที่บอกนะว่า แต่ถ้ามันมีเงินที่ใหญ่กว่าไอ้ไอ้ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยมันก็อาจจะคุ้มที่เขาจะที่เขาจะทุจริตก็ได้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้อย่างที่บอกไปว่ามันคือมาตรการนะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ
อืม
แต่ก็ <coughs> เขาเรียกว่า approximately right นะก็คือประมาณว่าประมาณว่าถูกต้องโอเคปะใช้คำนี้นะครับ ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะดู
เอ๊ะผม ถามนิดนึงผู้ผู้สอบผู้สอบนี่เขาคนเดียวเลยป่ะหรือว่าแบบมีหลายฝ่ายด้วย มีหลายคนเป็นทีมหรือว่าหลายทีมเลย
จริงๆคนที่คือเขาจะมีทีมไม่มีทีมไม่รู้เบิร์ตต่อเขาคนรับผิดชอบคือคนเดียว
อ๋อชื่อเดียวเซ็นชื่อเดียวเลย
ชื่อเดียวใช่ถูกต้อง
อืมอ่ะต่อครับ
ครับ <coughs> อ่ะโอเคก็เอ่อทั้งหมดทั้งมวลจะบอกว่างี้ <coughs> จะบอกว่าก็ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เขาก็ใช้ career หรือว่าอาชีพเขาทั้งทั้งชีวิตอ่ะมามาการันตีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำก่อนเปิดงบการเงิน คือเปิดหมายเหตุประกอบงบเอ้ยขอโทษพูดผิด ความเห็นผู้สอบบัญชีนะครับ ในงบการเงินเนี่ยในไฟล์ซิกเนี่ยจะมีอยู่สามไฟล์นะ
ผู้สอบ
ไฟล์แรกเนี่ยมันมันคือมันคือมันคืออะไรนะอะไรวะความเห็นผู้สอบบัญชีนะความเห็นผู้สอบบัญชีคือไฟล์แรกไฟล์ที่สองคืองบการเงินไฟล์ที่สามคือโน้ตโน้ตก็คือหมายเหตุประกอบงบนะครับซึ่งทั้งสามไฟล์เนี่ยไฟล์แรกที่คนเปิดที่สุดเลยนะก็คือเอ่อ คำอธิบายของผู้สอบบัญชีนี่แหละครับ ความเห็นผู้สอบบัญชีสำคัญมากครับ
อืม
ควรต้องเปิดเป็นไฟล์แรกเสมอนะครับ ถ้าแล้วความความเห็นผู้สอบบัญชีเนี่ย <coughs> ก็มีอยู่สี่ความเห็นนะครับหนึ่งความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไข อันนี้ดีสุด แปลว่าเอ้ยงบนี้มันดูปกติว่างั้นเถอะนะเขาก็ตรวจเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสองความเห็นแบบมีเงื่อนไข
ครับ
อันนี้ยังพอทน แต่ก็ต้องเข้าไปดูว่าไอ้เงื่อนไขที่ว่าคืออะไรนะเขาจะบอกว่าเอ้ย <coughs> บริษัทนี้อยู่ต่างประเทศนะ เอ้ยมันมีเรื่องนี้นะที่แบบ <coughs> เฮ้ยเขาประเมินไว้แล้วมันก็ไม่อาจจะไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เขาก็บอกไว้ว่าเอ้ยเหตุผลที่เขาประเมินไว้เขาประเมินไว้อะไรยังไงบ้างประมาณนี้เขาจะชี้แจงไว้นะครับก็เอ่ออันที่สองคือความเห็นแบบมีเงื่อนไข อันนี้ยังพอทนนะครับแต่ตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยไม่ดีเลยนะ ตัวที่สามก็คือความเห็นว่างบการเงินเนี้ยไม่ถูกต้องนะ
อืม
งบการเงินเนี้ยไม่ถูกต้องอันนี้ถือถือว่าแย่มากๆแล้วนะ เพราะผู้สอบบัญชีก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าไอ้งบการเงินเนี้ยมันผิดนะเนี่ย <coughs> ข้อมูลเนี้ยมันผิดแน่ๆอะไรเงี้ยจะตรวจสอบแล้วมันไม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผิดละก็ต้องอ่านว่ามันผิดตรงไหนนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยพี่ว่าร้ายแรงที่สุดด้วยซ้ำก็คือไม่ออกความเห็น
อืม
ไม่ออกความเห็นเนี่ยหนักสุดละคือโดยธรรมชาติเนี่ยมันแปลว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลบางอย่างได้
ครับ
นะครับผู้สอบบัญชีไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลบางอย่างได้ทำให้ก็ก็ตรวจสอบไม่ได้เพราะตรวจสอบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าผิดก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันก็เขาตรวจสอบไม่ได้ไงดังนั้นเขาเลยต้องบอกว่าไม่ออกความเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ความเห็นผู้สอบบัญชีเนี่ยมีมีสี่สี่ข้อนะซึ่งเราก็ควรต้องเปิดทุกครั้งนะครับซึ่งดูแป๊บเดียวเองนะครับมาย้อนดูได้เราเราน่าจะมีมีมีอัดคลิปไว้เหมือนกันนะครับ
ใช่มี
แรกๆเลย
เฮ้ย ผมค้นพบอย่างหนึ่ง อันนี้บอกทุกท่านเลยนะ คุณแบบอยากรู้เรื่องอะไรนะ คุณ search Google สมมุติแบบพี่ประภาสพูดเรื่องความเห็นผู้สอบบัญชีใช่ไหมครับ อันนี้ผมลองอยู่ ให้เราพิมพ์ว่าความเห็นผู้สอบบัญชีแล้วเว้นวรรคกล้วยกล้วยนะครับ มายมกอะกล้วยกล้วยนะครับ แล้วจะเจอคลิปเรา หรือ หรือบล็อกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ อันนี้ได้ทุกเรื่องเลยนะ เกี่ยวกับหุ้น คุณลองดูแบบ สมมุติคุณอยากรู้เรื่อง พี อี ratio พิมพ์ พี อี เว้นวรรคกล้วยกล้วย อยากรู้ว่าขายหุ้นตอนไหน พิมพ์ขายหุ้นเว้นวรรคกล้วยกล้วย จะ <laughs> จะโชว์ขึ้นมา อย่างน้อยหนึ่งคลิป
สนุก
หนึ่งเพจ หรือหนึ่งบล็อกสักอย่างหนึ่ง อ่า แล้วก็ผม ผมกล้าพูดว่ามีทุกเรื่องนะ เกี่ยวกับ วี ไอ เนี่ย เพราะว่าเราพูดกันไปแบบหลายเรื่องมากแล้ว
เยอะมาก
วิกฤตเรื่องอะไรแบบงบการเงิน งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด คือเรื่องแบบเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องดีเทล เรื่องกว้าง พูดกันไปเยอะละนะครับ อ่า ก็ ก็ลองดูเผื่อใครแบบอยากไปฟังเต็มๆ เพราะว่าคลิปนั้นนี่พาเปิดเลยนะครับ พาเปิดไฟล์เลย
ใช่
พาอ่านให้ดูเลยแหละนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามนะครับ ใครมีอะไรก็ถามมาเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวน้องแอดมินผมก็จะไปแคปมา แต่ว่าคำถามไหนมันคล้ายๆกันซ้ำๆกัน ผมก็จะรวบๆเป็นคำถามเดียวนะครับ อ่ะ โอเค